คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งยังอยู่กับในสถานการณ์ เขาเรียกว่าอะไรนะ พรกฉุกเฉินเคอร์ฟิว
ครับ
นะฮะก็ยังต้องเก็บตัวกันอยู่ที่บ้านนะครับ ก็ แม้ช่วงนี้จะมีการผ่อนปลนบรรยากาศของความตึงเครียดของการใช้ชีวิตนะครับ ตอนนี้ห้างก็เริ่มเปิดทยอยทำการได้แล้ว แล้วก็ทุกคนก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติ กันได้มากขึ้น แต่ว่าก็ยังเคอร์ฟิวจนถึง 5 ทุ่มอยู่นะครับณวันที่
ครับ
เราบันทึกเทปกันอยู่นี้นะฮะ ซึ่งในช่วงนี้ก็จะมีข่าวคราว อัปเดตที่เราจะได้เห็นกันตามฟีดต่างๆใน Facebook กันเยอะเหมือนกันนะครับ รวมทั้งเรื่องนี้ที่เราจะคุยกันในวันนี้ เป็นเรื่องแรกนั้นก็คือเรื่องของการบวงสรวง จริงๆแล้วการบวงสรวงเนี่ย มันก็เป็นอีกประเพณีหนึ่งของที่คนไทยเราได้ใช้กันบ่อยทำกันบ่อยนะครับ แล้วก็เจอกันบ่อย แต่จริงๆแล้วการบวงสรวงที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องทำอะไรยังไงบ้าง มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ต้องใช้อะไรบ้าง แล้วก็ใช้บทสวดมนต์แบบไหน ต้องใช้คนจำนวนเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจริงๆแล้วการบวงสรวงนี้เขาแยกประเภทเป็นแบบไหนด้วยหรือเปล่า บวงสรวงเทวดา บวงสรวง ผีมีหรือเปล่า หรืออะไรพวกนี้ครับ วันนี้ก็เลยอยากจะขอความรู้จากท่านอาจารย์รอบทิศว่าเกี่ยวกับการบวงสรวงที่ถูกต้อง ควรจะต้องทำอะไรยังไงได้บ้างครับผม
ครับก็ จริงๆการบวงสรวงเนี่ยอาจจะไม่ใช่ คำสอนในทางพุทธศาสนาแบบแท้ๆ เพราะว่าในพุทธศาสนาเราก็จะเน้นในเรื่องของการปฏิบัติทานศีลภาวนาอะไรต่างๆแต่ว่าการบวงสรวงมันเป็นเชิงพิธีกรรม แต่ว่าจะว่าถามว่าในพุทธสามารถทำได้ไหมก็สามารถทำได้เพราะว่าการบวงสรวงในจริงๆแล้วถ้าแปลความหมายเป็นภาษาไทยแบบง่ายๆก็คือการเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจจะเชิญเทวดาเชิญผีเชิญบรรพบุรุษอะไรประมาณนี้ก็เป็นการบวงสรวง แต่โดยส่วนใหญ่เวลาที่เราพูดบวงสรวงเราก็มักจะหมายถึงการเชิญเทวดา เพื่อมาช่วยให้สิ่งที่เราต้องการทำนั้นสำเร็จ อย่างเช่นอย่าง พวกทางดาราก็คงจะเห็นบ่อยๆเวลาเขาจะเปิดกล้องอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องมีการบวงสรวงทุกครั้งก็คือเหมือนว่าเพื่อเบิกฤกษ์ให้เทวดาช่วยเหลือให้ถ่ายได้ราบรื่นอะไรประมาณนี้หรือว่า บางบ้านต้องการจะบวงสรวงเพื่อขึ้นบ้านใหม่เพื่อตั้งศาลเจ้าที่ตั้งศาลพระพรหมเพื่อเชิญเทวดามาอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดความหมายง่ายการบวงสรวงก็คือการเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดา
ครับ อืม
ทีนี้ เพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจความหมายตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็สามารถที่จะ เข้าใจมันได้ง่ายขึ้นว่าการบวงสรวงจริงๆมันต้องทำยังไงเพราะว่าการบวงสรวงความหมายคือการเชิญเทวดาเพราะฉะนั้น ถ้าเราแปลกลับมาคือทำยังไงถึงจะเชิญให้เทวดามาได้ ซึ่งแน่นอนว่าในพุทธศาสนาเนี่ยเทวดาเป็นเรื่องที่มีอยู่แล้วโดยปกติเป็นคำสอนในปกติแล้วว่าผู้ที่ทำความดีก็จะขึ้นสวรรค์ไปเป็นเทวดามีอิ่มทิพย์มีฤทธิ์มีอำนาจมีวิมานสามารถบันดาลให้เกิดสิ่งต่างๆได้ประมาณหนึ่ง นะครับ ก็คือ เราต้องเข้าใจก่อนว่า เทวดาเนี่ยเขาเป็นผู้ที่เกิดมาในลักษณะของการเสวยบุญ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เทวดาต้องการที่สุด ก็คือบุญการได้เห็นคนทำดีการได้อนุโมทนาในงานที่เป็นประโยชน์เป็นบุญ เพราะฉะนั้นการบวงสรวงที่อาจจะมีการตั้งโต๊ะ ใหญ่โตอลังการบายสี7ชั้น16ชั้นเครื่องคาวหวานเป็นหมื่นเป็นแสนแต่ถ้างานนั้นเป็นงานบาป เป็นงานที่ไม่มีประโยชน์คำว่าไม่มีประโยชน์ของเทวดาคือไม่เกิดบุญกุศล อาจจะเป็นงานแบบบวงสรวงเปิดเทคเปิดเล้าบาร์อะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะไม่เป็นประโยชน์เป็นบุญเนี่ยต่อให้เราตั้งเครื่อง ใหญ่โตมโหฬารแค่ไหนเขาก็ไม่มา แต่ถ้าเป็นงานที่เป็นบุญเป็นกุศลเนี่ยอย่างเช่นงานสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์มีคนนั่งปฏิบัติธรรมสวดมนต์บางครั้งแม้ไม่บวงสรวงเขาก็มา เพราะว่าตรงนั้นมีบุญมีความสว่างให้เขาอนุโมทนา เพราะฉะนั้น มันเหมือนเป็นการเทียบง่ายๆกับว่าเราจะเชิญ ผู้ว่ามาที่บ้านเราเนี่ย ถ้าเกิด ต่อให้เรา มีเงินเยอะ ตั้งเครื่องต้อนรับหน้าบ้านมีลำโพงเยอะแยะไปหมดแต่ว่าบ้านเราไม่ได้มีความสำคัญอะไรต่อจังหวัด ต่อยังไงผู้ว่าเขาก็ไม่มาแน่
ครับ
แต่ถ้าบ้านเราแบบเป็นบ้านที่กำลังจะเป็นตัวอย่างของหมู่บ้านพึ่งพัฒนาเป็นบ้านที่จะมีการเปิดสอนในยุคอะไรต่างๆพวกนี้ที่แบบจะเป็นประโยชน์ต่อจังหวัดหรือเป็นประโยชน์ต่อประเทศเนี่ยต่อให้ เราไม่เชิญผู้ว่าเดี๋ยวเขาจะต้องมาเอง
อืม
อันนี้คือหลักสำคัญ
ครับ
เพราะฉะนั้นในการบวงสรวงจุดสำคัญที่สุด จึงไม่ใช่เรื่องของการตั้งเครื่องหรือว่าเรื่องของการสวดคาถาแต่จุดสำคัญคือคุณต้องเริ่มด้วยงานที่เป็นประโยชน์หรือเป็นบุญหรือเจตนาที่ทำนั้นเป็นเจตนาที่ดีซะก่อน
อืม
ก็จะทำให้การเชิญเทวดาเป็นไปได้ง่ายขึ้น แต่ทีนี้ก็แน่นอนว่า
ครับ
มันก็เหมือนกับเป็นการที่เราเชิญอย่างเชิญผู้ใหญ่บ้านเมืองมาเยี่ยมบ้านเราเนี่ย ต่อให้เขาเต็มใจมาเราทำในสิ่งที่เป็นบุญ แต่การเชิญผู้ใหญ่ที่เราเคารพเนี่ย การ ไว้หน้าไว้ตาเขาก็เป็นสิ่งที่ควรกระทำคือการแสดงความเคารพเขาเพราะฉะนั้นพวกเครื่องบวงสรวงทั้งหลายเนี่ยจึงเป็นเครื่องที่ตั้งขึ้นไม่ได้ตั้งเพื่อทำให้เขามาแต่เป็นเครื่องที่เอาไว้แสดงว่าเราเคารพเขานะ เพราะถ้าเกิดเราไม่ได้แสดงความเคารพต่อเขา เขาจะมาทำไม เพราะเราเคารพเขาเขาถึงมาเพราะฉะนั้นการตั้งบายศรีการมีเครื่องบวงสรวงมีผลไม้ มีหมูมีปลามีดอกไม้ธูปเทียนขนมอะไรต่างๆพวกนี้ก็คือการแสดงความเคารพต่อเทวดา
ครับ
ส่วนตัวคาถาที่เขาใช้ในการเชิญไม่ว่าจะเป็นบทสักเคบทอะไรต่างๆที่มีการสวดกันเนี่ย ก็คือเป็นบท ที่เขาก็เอามาจากบาลีตั้งแต่สมัยโบราณสืบต่อกันมาใช้กันหลายบทนะครับบางครั้งก็ใช้ทั้งสักเคบางครั้งก็ใช้บทบวงสรวงอื่นๆหลายอย่าง ซึ่งถามว่า ถ้าเกิดมีการสวดได้อย่างถูกต้อง มันก็แสดงว่า เป็นการแสดงความเคารพเจ้าของบทสวดอย่างหนึ่งแสดงว่าคุณมีความตั้งใจในการศึกษาในการต้องการจะสวดด้วยความเคารพจริงๆก็ถือเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะช่วยให้เชิญเขามาได้ง่ายกว่าเพราะแสดงว่าเรามีความตั้งใจไม่ใช่แบบพูดมั่วๆซั่วๆไปอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่า ถ้าคุณสวดบทบาลีไม่เป็นเนี่ย เขาจะมาไหมก็บอกว่ามาได้ อย่างเวลาผมทำพิธีบวงสรวงหรือว่าเวลา ผมทำพระเครื่องแต่ละรุ่นเนี่ย ผมไม่เคยใช้บทสักเคไม่เคยใช้บทบาลีเลยคือเรารู้สึกว่าใช้บทบาลีมันเป็นคำที่ไม่คุ้นปากเรา เราก็พูดเป็นภาษาไทยธรรมดานี่แหละขณะนี้ข้าพเจ้าจะทำงานบุญใหญ่จะสร้างพระอันเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาอะไรประมาณนี้ขออาราธนาเชิญบารมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เทพพรหมทั้งหลายมาช่วยอำนวยพรประสิทธิผลอะไรประมาณนี้ก็ว่าไป ก็งานก็สำเร็จไปด้วยดี
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดสำคัญที่สุดอย่างที่บอกคืองานนั้นต้องเป็นบุญหรือเป็นประโยชน์ส่วนเรื่องของเครื่องบูชาก็ดี คำสวดก็ดีเป็นปัจจัยเสริมแต่ถามว่าทำแล้วดีไหม
ครับ
ก็ดีคือเป็นการแสดงความเคารพเขาและสองตัวที่จะได้มากไม่ใช่เทวดาแต่คือคนที่ร่วมพิธี เพราะถ้าเกิดเราไปร่วมพิธีอยากจะเชิญเทวดา
ครับ
เขาอาจจะมาแต่คนในพิธีก็เป็นคนธรรมดามันมองไม่เห็นเทวดา เพราะฉะนั้นถ้าไปแล้วพิธีก็มีโต๊ะอยู่ตัวนึงแล้วก็มีผลไม้อยู่ลูกนึงวางไว้มันก็รู้สึกไม่เกิดความศรัทธาในพิธี พอไม่เกิดความศรัทธามันก็เกิดความลังเลสงสัยมีการแอบนินทาว่ามันจะได้เรื่องไหมมันจะดีไหม จิตของคนที่อยู่ในพิธีมันก็ไม่ดีพอจิตมันเศร้าหมองจิตมันไม่ดีการเชิญเทวดาที่เป็นผู้ที่มีความสว่างมามันก็อาจจะทำให้เกิดผลในเรื่องของความศรัทธาได้ เพราะฉะนั้นคือถ้าเราทำให้ครบทุกอย่าง
ครับ
มันก็จะช่วยทั้งด้านทั้งเทวดาเองด้วยรวมทั้งคนที่มาร่วมพิธีให้เขาเกิดความศรัทธามั่นใจในการทำพิธีด้วย
ครับผม อือฮึ ในส่วนของการบวงสรวงจริงๆตรงเนี้ยผมไม่ค่อยเห็นทาง ศาสนาอื่นอย่างเช่นทางฝรั่ง เขาทำกันไม่รู้เหมือนกันว่าอย่างเช่นการออกกองภาพยนตร์ของฝรั่งเนี่ยเขาต้องทำพิธีอะไรหรือเปล่าอันนี้เคยมีข้อมูลไหมครับเกี่ยวกับของชาวต่างชาติ
คือจริงๆต้องบอกว่ามันเป็นพิธีของผู้ที่นับถือคือต้องบอกพิธีพวกนี้จริงๆมันก็ผสมผสานมาจากความเชื่อเรื่องการถือผีมาก่อนตั้งแต่สมัยโบราณ
ครับ
ซึ่งคนเอเชียหรือคนตะวันออกเนี่ยจะมีความเชื่อเรื่องผีตามธรรมชาติผีเจ้าปู่เจ้าเขาเจ้าอะไรต่างๆเยอะแยะไปหมดเพราะฉะนั้นการบวงสรวงสมัยก่อนจริงๆเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เชิญเทวดาหรอกบางครั้งก็เชิญผีเชิญเจ้าที่เชิญบรรพบุรุษมาเพื่อให้เขาอำนวยทางให้สะดวกให้งานสำเร็จให้อะไรประมาณนี้แล้วพอมีพุทธศาสนาเข้ามาเราก็เริ่มเข้าใจเรื่องภพภูมิมากขึ้นรู้เรื่องพระพุทธเจ้ารู้เรื่องเทวดามากขึ้นเราก็ปรับตัวเองเข้ามาเชิญเทวดาเชิญ
อืม
พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์มาเป็นพยานเชิญอะไรประมาณพวกนี้เพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นในวัฒนธรรมของฝรั่งเนี่ยเขาไม่ได้ค่อยเน้นในเรื่องของ การขอความช่วยเหลือจากเทวดาอะไรมากมายส่วนใหญ่เขาก็จะเน้นไปถึงก๊อดของเขาอย่างเดียวเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรเขาก็นึกถึงพระเยซูนึกถึงพระเจ้าของเขาไปเลยมันก็เลยจะไม่มีเหมือนเมืองไทยที่แบบเรามีความละเอียดในเรื่องของภพภูมิต่างๆอ๋อเทวดาทำหน้าที่แบบนี้อะไรต่างๆพวกนี้เราก็เลยทำได้เพราะฉะนั้นมันจึงทำให้ในบางพิธีเนี่ยเราจะเห็นว่า
ครับ
เครื่องบวงสรวงบางอย่าง ดูแล้วไม่น่าจะเป็นเทวดามารับอย่างเช่นมีเหล้า มีอะไรพวกนี้ ซึ่ง ถามว่าในการถวายเหล้าเนี่ยเทวดาเขากินไหมเขาไม่กินอยู่แล้วเพราะมันเป็นของที่ไม่บริสุทธิ์ แต่ถามว่าใครจะกินไอ้เหล้านี้ถ้าเกิดเราเอาไปตั้งก็คือพวกบริวารของเขาคือพวกสัมภเวสีที่เป็นบริวารของเขาที่จะมากินเพราะฉะนั้นในการบวงสรวงในบางพิธีอย่างเวลาที่ผมไปเรียกเหล็กไหลเนี่ยก็จะมีการตั้งแบบเหล้าขาวอะไรพวกอย่างเงี้ยบางครั้งก็จะมีบ้างเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเราเชิญเทวดาจริงๆโดยส่วนใหญ่เราจะเน้นพวก ขนม พวกผลไม้มากกว่าเพราะเราต้องการเชิญเฉพาะเทวดาแต่ถ้าเกิดตั้งเหล้ามาเนี่ยบางครั้งเทวดาบางท่านเขาไม่ชอบใจเขาก็ไม่มาเอาเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆถ้าถามว่าเราต้องการเชิญเทวดาชั้นสูงเชิญอะไรต่างๆเนี่ยเราตั้งเครื่องบวงสรวงที่ค่อนข้างเป็นของบริสุทธิ์ดีกว่าผลไม้ดอกไม้ขนมอะไรต่างๆพวกนี้ส่วนพวกเนื้อสัตว์อะไรต่างๆพวกนี้ก็ตั้งได้อย่างเช่นอาจจะตั้งแบบ ปลาแปะซะสักจานหนึ่ง ถ้าเป็นพิธีใหญ่ๆก็อาจจะมีหัวหมูมีหมูสักชิ้นหนึ่งซึ่งเวลาตั้งเราก็ต้องนึกด้วยว่าถ้าไปตั้งแบบเป็นหมูเศษหมูมาชิ้นหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเราเป็นเทวดาเชิญเรามาแล้วเอาเศษหมูมาบูชาเราอันนึงเราก็คงแบบไอ้นี่มันเคารพฉันเปล่าวะ เพราะฉะนั้นถ้าตั้งก็อย่างน้อยก็ถ้าเป็นพิธีบ้านๆธรรมดาก็อาจจะสักประมาณสักครึ่งโลอะไรประมาณนี้ซึ่งหมูครึ่งโลมันก็ไม่ได้แพงอะไรไม่ได้ถึงร้อยอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็เป็นการแสดงความเคารพเขาด้วยแต่ถามว่าเขามากินไหมเขาไม่ได้กินหรอกแต่ว่าเป็นการเครื่องว่าไอ้นี่มันเคารพฉันนะมันอุตส่าห์ตั้งอนุอันนี้เพื่อที่จะเชิญเขามาอะไรประมาณ
อืม ครับ ครับผม ครับผม ในมุมของผมเนี่ยผมจะมีการผ่านการ เรียกว่าบวงสรวงเนี่ยจะ บางช่วงอย่างเช่นช่วงจัดคอนเสิร์ต ซึ่งบางครั้งบางคราวบางทีก็ลืมเพราะว่าแต่ละปีผ่านไปเนี่ยด้วยความที่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นบริษัทใหญ่ทำเองตลอดเลยก็บางครั้งก็ลืมอย่างปีที่แล้วโน้นที่แบบฝนตก
อ่า
เราก็บวงสรวง ก็เป็นการว่าเหมือนว่าเจ้าที่มากกว่าไม่เชิงถึงกับบวงสรวง ก็เลยอยากจะทราบว่าจริงๆข้อมูลตรงนี้ถ้าเกิดว่า ในครั้งต่อไปถ้าเกิดว่าเราจะจัดงานใหญ่ๆสมมติว่าเป็นงานกลางแจ้งแน่นอนว่าเจอฟ้าเจอฝนเราจำเป็นที่นอกจากขออนุญาตเจ้าที่ไหว้เจ้าที่แล้วเนี่ยมันมีวิธีไหนที่จะทำให้งานราบรื่นมากขึ้นในความเชื่อตรงนี้นะครับอย่างเช่น
อ่า
เจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่หรือว่าฟ้าฝนหรือว่าจริงๆแล้วถ้าขอเจ้าที่ต้องไหว้อะไรใช้ธูปกี่ดอกอะไรพวก
อ๋อ
มันหรือว่าต้องสวดมนต์บทไหนนอกจากแบบขอพรอย่างเดียวตรงนี้ครับอยากรู้เป็นข้อมูลครับ
ก็จริงๆ คือมันก็จะมีงานหลายประเภทนะฮะอย่างถ้าเกิดสมมุติเป็นงานใหญ่ๆที่เป็นงานบุญเลยอย่างเช่นหล่อพระสร้างพระสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างเจดีย์เนี่ยเวลาที่เราสวดเชิญเนี่ยเราจะต้องสวดเชิญพระพุทธเจ้ามาเป็นประธาน
ครับ
นิมนต์ท่านท่านจะมาไม่มาไม่รู้แหละแต่ว่าเราน้อมขอบารมีพระรัตนตรัยเป็นประธานเพราะอย่าลืมว่าผู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเทวดาก็คือพระพุทธเจ้าเพราะท่านถือว่าเป็นพระวิสุทธิเทพคือผู้เทวดาผู้บรรลุธรรมแล้ว เพราะฉะนั้นการที่เราน้อมเชิญพระพุทธเจ้ามามันเท่ากับว่าหนึ่งเราแสดงตัวเองว่าเราคือพุทธมามกะผู้นับถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่ง และแน่นอนว่าเมื่อเรานับถือพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งก็เท่ากับว่าเราเป็นพวกเดียวกับเทวดาเพราะเทวดาเหล่านั้นเขาก็นับถือพระพุทธเจ้าเช่นกันเพราะฉะนั้นพอเราเป็นพวกเดียวกันปุ๊บ การเชิญมันก็ง่ายกว่า และมันก็จะได้เทวดาที่แบบไม่ใช่เทวดาแบบ กระล็อกกระแลกมิจฉาทิฏฐิไม่ดีอะไรประมาณนี้ก็ว่าเราตั้งพุทธเจ้าเป็นประธานปุ๊บก็จะต้องมีแต่เทวดาที่นับถือพระถ้าเทวดานับถือพระก็เข้าใจเรื่องบุญกุศลเรื่องการทำความดีก็จะไม่มีแบบมาขัดมาอะไรต่างๆแล้วก็ เวลาจุดสำคัญก็คืออย่างเรื่องของการจุดธูปเนี่ย มันไม่ได้มีตำราไหนที่มีการกำหนดว่าจะต้อง9ดอก16ดอก108ดอกถามว่าเวลาผมจุดธูปเชิญ บวงสรวงงานต่างๆผมจุดธูปแค่3ดอกทุกงาน
ครับ
จะเชิญเจ้าที่จะทำหล่อพระจะอะไรผมก็จุด3ดอกเพราะเราถือว่า3ดอกคือการระลึกถึงพระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งสูงสุดแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นพอจุดบูชาสูงสุดแล้วเทวดาเขาต้องมาเอง ถ้าเป็นงานที่เป็นประโยชน์หรืออะไรต่างๆแต่ถ้าเกิดอย่างเวลาสมมุติในเอสจัดคอนเสิร์ตจัดอะไรพวกนี้
ครับ
เวลาเราเชิญเราอย่าเชิญแค่เจ้าที่อย่างเดียว เพราะว่าบางครั้งเรื่องฟ้าฝนเรื่องสภาพอะไรต่างๆมันไม่ได้อยู่กับแค่เจ้าที่ตรงนั้นหรือถ้าเกิดเจ้าที่ตรงนั้นเขา ไม่ได้มีอานุภาพอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเจ้าที่ทุกที่จะเก่งหมดก็แล้วแต่ว่าเทวดาตรงไหนมีความเก่งต่างกันยังไง
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราเชิญเราก็ต้องเชิญเทวดาทั้งหลายนั่นแหละ เราก็เชิญอาราธนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลวงปู่ครูบาอาจารย์เทพพรหมทั้งหลายพระจตุโลกบาล ท้าวสักกะเทวราชและภพภูมิเจ้าที่เจ้าทางทั้งหลายที่อยู่บริเวณนี้ แล้วเราก็ อาจจะทำบุญอุทิศให้เขาอย่างเช่นว่า ใส่บาตร ทำสังฆทานหรือแม้แต่สวดมนต์ก็ได้เพราะเรารู้อยู่แล้วการสวดมนต์แผ่บุญเป็นการให้บุญที่ใหญ่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นก่อนทำพิธีเราก็ต้องทำใจให้สบายสวดมนต์แผ่บุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางเทพพรหมภพภูมิทั้งหลายเพื่อให้มัน
ครับ
เกิดแหล่งบุญก่อนเพราะเทวดาจะมาก็ต่อเมื่อมันมีบุญ
ครับ
พอมันมีกำลังของบุญมาแล้วปุ๊บแล้วเราก็ค่อยอาราธนาอัญเชิญเข้ามาแล้วเราก็ตั้งเครื่องให้ มีความเหมาะสมกับฐานะเขาคือไม่ใช่ตั้งขี้ริ้วขี้เหร่ก็คืออาจจะมีบายศรีเล็กๆน้อยๆมีขนมมีผลไม้มี ปลาสักตัวนึงมีอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็สามารถทำได้แต่ถ้าเกิดเป็นพิธีใหญ่ๆเนี่ยบางครั้งครูบาอาจารย์ท่านก็จะบอกไว้เลยว่าจะต้องใช้อะไรบ้างอย่างถ้าเกิดเป็นพิธีใหญ่ๆอย่างแบบ เปิดโรงแรมใหญ่ๆเปิดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบายศรีมีไก่มีหมู
ครับ
มีขนมต้มขาวต้มแดงมีข้าวปากหม้อกล้วยมะพร้าวถั่ว ปลาแปะซะอะไรเงี้ยแล้วก็หมูชิ้นอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ก็จะมีเครื่องตามคือเพื่อแสดงความเคารพอะไรประมาณนี้
ครับ อืม
แต่จุดสำคัญที่สุด
อืม
ในการบวงสรวงเนี่ย คือเราต้องเข้าใจว่าการบวงสรวงคือเราเชิญเทวดา เพราะฉะนั้นการบวงสรวงจะหามว่าเป็นเรื่องงมงายนอกพุทธศาสนาไหมมันอยู่ที่ว่าเราใช้เป็นหรือเปล่า เพราะอย่าลืมว่าผู้ที่เป็นเทวดาได้ต้องเป็นผู้ที่มี บุญกุศลคือมีหิริโอตตัปปะคือความละอายและเกรงกลัวต่อบาป เพราะฉะนั้น มันจะมีกรรมฐานใน40ข้อก็คือเทวตานุสติคือการระลึกถึงเทวดาเป็นอนุสติประจำใจว่าเทวดาเป็นผู้ละอายและเกรงกลัวต่อบาปเขาจึงได้ไปเกิดในภพภูมิที่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะบวงสรวงก็แสดงว่าเราก็ต้องระลึกถึงตัวนี้อยู่เสมอและเราก็ต้องละการทำชั่วทำสิ่งไม่ดีเราจะบวงสรวงก็เพื่อจะเริ่มทำสิ่งที่ดียิ่งยิ่งขึ้นไปกับชีวิตเรากับงานของเรากับอะไรของเราอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้การบวงสรวงที่ได้ทั้งเทวดามาด้วยและทำให้จิตใจเราดีขึ้นด้วยเพราะอย่าลืมว่าทุกอย่างที่เราทำไม่ว่าอะไรก็ตามสุดท้ายต้องจบที่ทำให้จิตใจของเรา มันดีขึ้นไม่ใช่แค่เรื่องของเรื่องภายนอกอย่างเดียว
ครับผมโอเคนะครับ
เอ๊ะแล้วอย่างถามหน่อยครับแล้วอย่าง คนที่ทำพิธีอย่างเงี้ยเรา จะรู้ได้ยังไงว่าเราจะหาจากที่ไหนแล้วก็เราจะรู้ได้ยังไงว่าอันไหนเชื่อถือได้หรือยังไงอะครับ
คือจริงๆต้องบอกว่า ถ้าพอเป็นคนสวดมนต์ภาวนาและมีเจตนาที่ดีเนี่ยทำเองได้เลย เพราะว่าการไปจ้างเนี่ยโอเค
อืม
เรายากจะรู้ว่าหมอคนไหนมันมั่วคนไหนมันรู้พิธีจริงปลอมไม่รู้เพราะเดี๋ยวนี้ก็ตั้งตนกันเป็นอาจารย์กันหมด อย่างเวลาหลวงพ่อฤาษีท่านจะให้ทำพิธีบวงสรวงเนี่ยท่านก็จะบอกไว้เลยว่า ถ้าไม่มั่นใจตัวเองว่าจะเชิญได้อะไรเงี้ยก็ให้เอาเทปของท่านซึ่งในอินเทอร์เน็ตก็มีให้โหลดเป็นเทปบวงสรวงซึ่งเป็นเสียงหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านสวดการบวงสรวงเอาไว้ ถึงเวลาเราก็แค่ตั้งเครื่องตามที่ท่านบอกแล้วก็เปิดเทปเสร็จแล้วเราก็น้อมจิตเป็นภาษาไทยธรรมดานี่แหละเปิดเทปท่านก็สวดของท่านไปส่วนจิตเราก็น้อมขออัญเชิญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ปู่ครูบาอาจารย์เทพพรหมทั้งหลายมาช่วยให้งานนี้สำเร็จอะไรประมาณนี้แค่นี้ก็พอ
อืม
ไม่จำเป็นต้องไปเสียเงินหา
ครับ
แบบว่าหมอหรือว่าอาจารย์มาช่วยตั้งก็ได้
ครับ
โดยเฉพาะบางที่บางไปเสียเงินแพงๆแล้วก็ไม่รู้ตั้งอะไรมั่วจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าเราทำเองได้ก็โอเค
อืม
อืม โอ
ครับแล้วอย่างอาจารย์รอบทิศนี่รับไหมครับ มีแฟนเพลงถามบอกว่า เกิดติดต่ออาจารย์รอบทิศก็ไม่รับหรือรับครับ
ก็คงไม่ได้รับขนาดนั้นเพราะมันดูจะเป็นพิธีอะไรขนาดนั้นเกินไปส่วนใหญ่ผมก็จะไปทำก็ส่วนใหญ่เป็นงานหล่อพระงานทำอะไรที่เป็นงานกุศลแต่ไปขึ้นบ้านใหม่ตั้งศาลก็คงไม่ได้ทำถึงขนาดนั้น
ครับ
ก็สามารถทำเองได้เลยอย่างคนที่สวดจักรพรรดิเสมอในบทจักรพรรดิมันเป็นบทสวดมนต์เพื่อแผ่บุญอยู่แล้วอ่ะถ้าเราสวดประจำเราคือแหล่งบุญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเทวดาเข้ามาดูแลเราอยู่แล้วก็อธิษฐานขอเขาไปเลยว่าขอให้มาดูแลบ้านเราด้วยนะขอให้มาช่วยให้งานของเราสำเร็จตามนี้ด้วยนะอะไรประมาณนี้แล้วถ้าทำสำเร็จแล้วเราจะทำบุญอันนู้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยอย่าลืมว่าต้องติดคำว่าบุญเอาไว้เสมอเพราะว่าเทวดาเขาอยู่ด้วยบุญ
อืม
เอ๊ะมันเคยมีไหมครับกรณีอย่างทำผิดเคล็ดขึ้นมาหรือว่า ทำสมมุติว่าทำพิธีที่ ผิดหรือว่าอะไรแล้วมันจะมีเกิดผลเสียไหมครับหรือว่า เฉยๆก็ผ่านไป
ผลเสียของเทวดาเนี่ย
หรือว่าฟ้าผ่าธุรกิจพังอะไรเงี้ย
ผลเสียของเทวดาไม่ค่อยมีเพราะว่าเทวดาโดยตัวเขาเองเนี่ย
ครับ
เขาไม่สามารถที่จะไปโกรธใครได้หรือทำให้ใครตายหรือทำให้ใครเสียหายได้เพราะว่าถ้าเขาทำอย่างนั้นปุ๊บเท่ากับว่าเขาทำบาป มันก็จะทำให้เขาตกจากภูมิเทวดาทันที
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เทวดาก็จะทำได้ในกรณีที่เขามาในพิธีสมมติแล้วไอ้นี่ทำพิธีไม่ถูกต้องเจตนาไม่ได้เป็นบุญกุศลหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เคารพเขาเนี่ย
ครับ
เขาก็อาจจะทำให้เกิดโทษได้ในกรณีอย่างเช่นระงับการช่วยเหลือ
ครับ
เพราะการระงับการช่วยเหลือไม่ได้เป็นการทำผิดอะไรก็แค่ฉันเลือกช่วยแกแล้วเพราะแกไม่เคารพฉันนี่หว่าแกเจตนาไม่ดีนี่หว่าเนี่ยแค่เทวดาไม่ช่วยเนี่ยอย่าลืมว่าเบื้องหลังลึกๆของเราที่เรายังอยู่ดีมีสุขได้หลายคนเนี่ย เทวดาเขาหนุนหลังเราอยู่หลายหลายอย่างเหมือนกันพอเขาเลิกการช่วยปุ๊บหรือเทวดาไม่ทำแต่ลูกน้องเขาซึ่งเป็นสัมภเวสีพวกนี้มันทำได้อยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นวิญญาณทั่วไปมันไม่ได้เป็นเทวดา เจ้านายไม่เล่นฉันเล่นเองอะไรเงี้ย ก็ได้เพราะฉะนั้น
ครับ
ถามว่าน่าเป็นห่วงไหมถ้าเกิดทำพิธีผิดโดยส่วนใหญ่เทวดาไม่ค่อยมีปัญหาแต่ที่น่าเป็นห่วงคือคนที่อยู่ในพิธี พอรู้ว่าทำพิธีผิดก็จะเสียกำลังใจเฮ้ยทำยังไงจะเกิดอาเพศจะอะไรต่างๆไหมแล้วก็กังวลพอกังวลจิตก็หมองก็ไปดึงกรรมไม่ดีมาส่งผลกลายเป็นว่าแล้วก็ไปโทษว่าเทวดาทำทั้งที่ตัวเองนั่นแหละเป็นคนที่ทำให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้น ขอแค่ในการทำพิธีเนี่ย เราเอาแค่หลักๆคือหนึ่งขอให้งานนั้นเป็นงานที่เป็นบุญกุศลหรือเป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแม้จะเป็นการจัดคอนเสิร์ตอะไรอย่างน้อยให้มีการทำให้เกิดบุญขึ้นในนั้นก่อน ทำสังฆทานสวดมนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้ แล้วก็ขอให้งานนั้นเป็นงานที่ ตั้งด้วยความเคารพเขาจริงๆไม่ใช่แบบตั้งแบบสเปเหระเอา ผลไม้ลูกนึงมาแปะวางไว้อะไรอย่างเงี้ย ก็ แล้วเวลาสวดเชิญก็สวดด้วยเจตนาที่ดีจริงๆถ้าสวดสักเคไม่เป็นบาลีไม่ได้ก็เปิดเทปเอาก็ได้หรืออธิษฐานเป็นภาษาไทยไปเลยก็จะดีกว่าเพราะถ้าเกิดคุณไปสวดแล้วคุณสวดผิดเนี่ยไอ้คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะเสียกำลังใจเกิดความลังเลก็จะทำให้เกิดความหมองในพิธีไปเปล่าๆ
ครับ อืมฮึโอเคนะครับ ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ หลายคนที่น่าจะติดตามเรื่องนี้กันอยู่ว่าการบวงสรวงที่ถูกต้อง มันต้องทำพิธียังไง ต้องสวดมนต์ยังไง ต้องมีอุปกรณ์อะไรยังไงบ้าง ก็น่าจะเป็นข้อมูลที่ดีสำหรับหลายๆคนนะครับ แต่ว่าถ้าหากว่ามีข้อมูล อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากจะพูดคุยกับอาจารย์รอบทิศนะครับ ก็เชิญที่แฟนเพจ GHOST GURU นะครับ แล้วก็ทุกวันศุกร์ สองทุ่มครึ่งโดยประมาณก็เราจะอัพคลิปใหม่ๆกันที่ช่อง YouTube GHOST GURU แล้วก็ทุกวันพุธถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้าไม่ลืมเราก็จะนำเทปรีรันจากที่อาจารย์ รอบทิศไลฟ์ไปในทุกวันเสาร์เนี่ยนะครับ มาอัพอีกครั้งหนึ่งเป็นทุกวันพุธนะครับ ที่ช่อง YouTube เหมือนกันนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับ เทปหน้าเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อ เดี๋ยวรอติดตามกันที่ ช่องทางต่างๆ ตามที่บอกไปนะครับ สำหรับนี้พวกเรา3คนขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ